สวัสดีนะครับ ก็พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Tree Triple M แคคตัส นะครับ กับแคคตัสพันธุ์ต่างๆในสวนเล็กๆของพวกเรานะครับ สำหรับในวันนี้เราก็นำเสนอสายพันธุ์ของแคคตัส กันเป็นลำดับที่ สิบแปด แล้วนะครับ ก็คือเจ้าต้นโลบิเวียนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าต้นโลบิเวียเนี่ยนะครับ ก็เป็นแคคตัสที่เป็นลักษณะเป็นหัว ทรงแป้นนะครับ แล้วก็หนามแผ่โค้งหนามเนี่ยไม่ได้ แข็งแล้วก็พุ่งออกมาเป็นตรงๆนะครับ ก็ทำให้ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับเวลาหยิบจับนะครับ โดยมีถิ่นกำเนิดนะครับ อยู่ในประเทศโบลิเวียนะครับ ชื่อโลบิเวียนะ แต่เกิดอยู่ในประเทศโบลิเวียนะครับ ชิลี อาร์เจนตินา แล้วก็เปรูนะครับ ในแถบอเมริกาใต้นะครับ สำหรับดินนะครับที่ใช้ปลูกเจ้าต้นโลบิเวียเนี่ยครับ ก็จะเป็นดินแคคตัสทั่วไปนะครับ ตามที่ผมใช้กับต้นอื่นๆ ตามสูตรของสวนผมเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติม อาจจะไม่ได้กล่าวถึงในคลิปอื่นๆ ก็คือเรื่องของการใส่ไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นจุลินทรีย์นะครับ เพื่อลด การเกิดเชื้อรา นะครับ จากรากขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ดินเนี่ยเราก็ควรเปลี่ยนดินนะครับ ปีละครั้งนะครับ โลบิเวียเองเนี่ย การขยายพันธุ์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นฟอร์มกอแล้วก็แตกหน่อเป็นหัวเนี่ยมันก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะ เราก็เอาหัวของเขาเนี่ยไปชำต่อนะครับ ผมก็ชอบลักษณะที่เป็นฟอร์มกอในลักษณะที่เป็นอยู่ของของเขาเนี่ยอยู่แล้ว ผมก็จะยังไม่แยกครับ จนกว่าจะถึงเวลาที่มันเยอะจริงๆนะครับ ถึงจะแยกออกไป ผมชอบรูปร่างแบบนี้ครับ สำหรับสถานที่ปลูกหรือว่าสถานที่วางกระถางของเจ้าต้นโลบิเวียนะครับ ก็ต้องรู้กันอย่างหนึ่งว่า โลบิเวียเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนแดดได้ดี แล้วก็ชอบแดดมากนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องเป็นแดดยาวๆที่ผ่านการกรองแสง ให้เหลือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับแสงโดนให้ได้สักวันละ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยก็จะสามารถทำให้เขาเติบโตได้เร็วแล้วก็ให้ดอกได้ได้เร็วนะครับ การรดน้ำก็รดเมื่อดินแห้งสนิทนะครับ เหมือนกับแคคตัสอื่นๆนะครับ หรือว่าตามที่ได้เคยพูดกันไปนะครับ เรื่องการ จิ้มทดสอบด้วยไม้ก่อนว่าดินแห้งไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ ก็จะเริ่มเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าพอเราไว้กับแดดดีๆปุ๊บก็จะเริ่มมีตุ่มดอกขึ้นมาแล้วนะครับ ดอกของโลบิเวียนะครับเนี่ยเขามีหลายสีมาก มีทั้งสีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพูนะครับ สีส้ม แต่ว่าโลบิเวียต้นนี้นะครับที่ผมกอเนี่ยที่ผมปลูกไว้เนี่ยจะมีดอกที่เป็นดอกสีเหลืองนะครับ ก้านดอกจะสั้นกว่าอีชินอปนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ สั้นกว่าอีชินอปแองเจิลนะครับ แล้วก็ ดอกนี่จะค่อนข้างกลีบเนี่ยเหมือนกับ ดอกดาวกระจายเลยนะครับ สีสดดีมากผมชอบมากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องกล่าวคำอำลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อๆไปกับแคคตัสหรือว่าไม้สวยงามอื่นๆที่พวกผมปลูกไว้ในสวนและนำมาให้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ